สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาขับ Uber Eats นะครับ ตอนนี้เติมน้ำมันอยู่ แล้วก็ คนขับของเราอุ๊บ sorry คนขับของเราก็คือพี่โอ๊ค ซึ่งเราเติมน้ำมันอยู่นะครับ แล้วก็ เที่ยง 30 นะครับ ตอนนี้เที่ยง 30 แล้วเราก็ เดี๋ยวจะไปขับ Uber กัน ว่ามันจะได้เท่าไหร่ คือเราจะรับ2แอปเลยนะครับ จะมี Uber Eats และก็ DoorDash นะครับ โอเค เราติดตามเลย
อันนี้รับแล้ว
อ๋อ รับแล้วนะครับเรามี
อ๋ออันนี้กำลังไปรับแล้วครับ
โอเค
อีก5 นาที
เรากำลัง15 นาทีนะครับ อันนี้ก็พี่โอ๊คนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เราถึงร้านนะครับ ไปแล้วพี่โอ๊คไปเอาอาหารแล้ว โอเค เราก็จอดอย่างนี้นะครับ ดูวิวไป ได้มาแล้วครับ โอ้เยอะนะ ออเดอร์ใหญ่อยู่นะ
เอ้ยถุงไปไหนวะ
เราใส่ถุงไหมหรือ
ใส่ถุงกันความร้อนนี่ครับ
นี่โอเค กันความร้อน แล้ว <laughs> กันความร้อน
กันความร้อนเก็บความเย็น ไม่มันเก็บความร้อนเก็บความร้อนไง
<laughs> เออโอเค โอเค แล้วเราก็จะไป
10 นาทีตรงนี้
โอเค10 นาที อันนี้ก็คือที่บ้านที่เราต้องไปส่งนะ
ใช่ครับ
โอเค เรารู้ล่วงหน้าไหมหรือเรามารับออเดอร์แล้วเราถึงจะรู้
รู้เดี๋ยวรู้ล่วงหน้าอยู่
อ๋อ
มันมีบอกอยู่ล่วงหน้า
อ๋อ โอเค
รู้ว่าเราต้องไปประมาณกี่นาที แกแค่ไหนอ่ะดีอยู่
อ๋อ เพิ่งออเดอร์แรกนะครับ เหลือ2 นาทีก็จะถึงแล้ว อ๋อแล้วมันบอกไหมว่าเราได้เท่าไหร่ต่อออเดอร์หนึ่ง
บอก
ก่อนตอนที่เรารับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ทิปอาจจะตามหลังมาบางทีทิปอาจจะได้ทีหลังด้วย
ทิปอ๋อ
อาจจะขึ้นมาตอนหลังแต่มันจะบอกว่าคร่าวๆว่าเราได้เท่าไหร่ก่อนจะรับอยู่แล้ว
อ่า ทิปก็คือแบบ
ลูกค้าให้
ลูกค้าให้เป็น cash ก็ได้ หรือจะให้ตามแอปก็ได้
ให้ก็ได้ใช่
อ๋อ โอเค Are you Licky? โอเคอ่า
Alright.
สอง กล่อง
It's another box.
Alright.
Have a good one.
Thank you. อ๋อ I see now. โอเค เราก็ส่งเสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็รอออเดอร์ต่อไป
ออเดอร์ต่อไปจะเป็นอันไหน
โอเค 7.9 เหรียญ โอเค
รอ
มันไกลเกินแล้วก็ไม่เอา
เออ กว่ามันไปไกลเกินแล้วก็จะกลับมาหาลูกค้าลำบาก
ตอนนี้ก็ดูเมืองไปก่อน <laughs> ดูเมืองไปก่อน DoorDash 10 เหรียญครับ
รอบนี้10 เหรียญ
Let's go 4 นาทีถึงร้านที่เรารับอาหาร
ขึ้นดูนี่นะ
โอเค เรานายชื่ออยู่ไหนอ่ะ
นี่ ชื่ออยู่นี่ครับแคทลีน
โอเค แคทลิน โอเค 7 item
พอถึงปุ๊บสไลด์สไลด์ อะไรแล้วก็ยื่นให้เขา
โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับออเดอร์กันนะครับ
ลองดูลองดู
โอเค เอามา ไหนร้านนี้เหรอ ร้านนี้เหรอ
วันนี้แหละ
โอเค DoorDash นะ
เราได้สไลด์
แล้วมันก็จะมีบอกออเดอร์ด้วยครับ โอเคว่ามันมี7 item มี7ออเดอร์เฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์เบคอนชีสเบอร์เกอร์นะครับ โอเค ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว ตอนนี้เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ
สองออเดอร์
เราได้2ออเดอร์ โอเค เฮ้ย ครึ่งชั่วโมงนี่2ออเดอร์
18 เหรียญแล้วนะเห็นไหม
18 เหรียญแล้วนะครับ โอเค รายได้ 10.50 ครับ เอาไว้ที่ประตูแล้วก็วาง โอเค กลับขึ้นรถรอออเดอร์ต่อไป ถ้าเราไม่รับเราก็กดข้ามไป
เออ
อันไหนน่าเอาก็กดยอมรับไป
decline ใช่ แล้วก็ accept
ไม่เคยรู้ครั้งแรกครับ
มีไก่ไปนะเนี่ย
ไกลไป
ไก่แถมสองออเดอร์
ไม่เอา2ออเดอร์หมายความว่าอะไร ร้านเดียว
บางทีก็ร้านเดียวสองออเดอร์บางทีก็ร้านสองออเดอร์สองร้านเริ่มใช้เวลานาน
เบอร์กลีย์เบอร์กลีย์สภาพเมือง ตอนนี้เราก็รอออเดอร์ต่อไปเรื่อยๆก็นี่คือรายได้เราเหรอ7จุดอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
7.98 รายได้ตอนนี้ รายได้วันนี้ <laughs> รอต่อไปโอเค
เพิ่งเริ่ม ใจเย็น
อย่าลืมนะว่าเรารับสองแอปนะ
เออ
เรารับ DoorDash แล้วก็ของUber
ผมเป็น
ตอนนี้เราได้นะครับ7เหรียญเป็นของ DoorDash
โอเค พอได้อยู่
เราไปรับออเดอร์นะครับ Let's go นี่ครับร้านอยู่ใกล้ๆเห็นปะ เราไปส่ง 10 นาทีนะครับของ Dan L
7 เหรียญนะต่ำ
ได้7 เหรียญ อย่าไปชนนะพอสนั่นนะ
เฮ้ย
8 นาทีนะครับถึง นาที แล้วเราทำไงวะ
พี่ต้องโทรหาเขาต้องไป call ตรงที่มันเป็น
อันนี้
call box อะ
เรากำลังจะไปส่ง อ๋อ โอเค
Hi, this is DoorDash.
Hey, thanks. I'll let you in.
Okay, thank you.
เขากำลังมาใช่ไหม อ่ะ ต้องขึ้นไปด้วยเหรอ
ที่เหลือเหมือนกัน
อ๋อวางไว้ตรงนี้ โอ เค เราถ่ายรูป Let's go เรียบร้อย โอเค ก็จะเป็นbest pay ก็คือค่าขับรถ 3 เหรียญแล้วก็ customer tip ปา4เหรียญ โอเค ก็จะกลายเป็น7เหรียญ โอเคขึ้นรถ อันนี้ได้เท่าไหร่ละ
อันนี้แปด
7.98 ประมาณ8เหรียญก็ประมาณ25
ห้า
เหรียญแล้ว ผ่านมา ชั่วโมงครึ่งเหรอ เราเริ่มตอนไหนวะ
ชั่วโมงลงเที่ยงครึ่งอ่ะ
อ๋อ
เที่ยงครึ่ง
เราเริ่มผ่านมาชั่วโมงหนึ่งละ
อืม
เท่าไหร่นะ25เหรียญ
อืม
โอเค รอออเดอร์ต่อไป
รอครับ
แล้วถ้าออเดอร์ใหญ่นี่ยิ่งได้ทิปเยอะนี่ใช่ไหมหรือ
ใช่
อ๋อ
ใช่ เอาด้วยยาก็มีโอกาสได้ทิปเยอะ
ถ้า อ๋อ ตอนนี้เราได้ออเดอร์แล้วครับของอะไรของ DoorDash ใช่ไหม
ของ DoorDash ครับ
โอเค7เหรียญ ไปเรื่อยเรื่อย
ร้านอยู่ตรงนี้นะครับร้าน
เอ้ยที่อะไรเนี่ยนะ ที่ดับเพลิงนั่นน่ะ โอ้โหเสียวจังเลย ขอบแดงจอดขอบแดง ที่ดับเพลิงอีกด้วย อย่ามานะพ่ออย่ามานะ ก็คือเนี่ยถุงเดียวแค่นั้น โอเค มา
ใส่นะครับใส่นะครับ
อันนี้เป็นออเดอร์ที่ 4เรามาถึงแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อนั่นไงมีอันนั้นไง มีตู้
ตู้ไงแต่มันไม่ได้บอกอะไรพี่เลยไม่ได้บอกรหัสเลย
ตอนนี้เราส่งออเดอร์อยู่นะครับ นู่น <laughs> เสร็จแล้วได้แล้ว ได้อะไร7 เหรียญไหนดูดิ7เหรียญนะครับ
เจ็บเลย
ตอนนี้ยอดเป็น 24.50 ตอนนี้เราได้ออเดอร์ที่5แล้วนะครับ ออเดอร์ที่5หยุด stop
Black Lives Matter จอร์จฟลอยด์ครับ
เบิกลางานอาร์ต <laughs> 5 นาทีถึง มารับ ได้ออเดอร์นะครับ
เลื่อนก่อนนะครับแล้วก็ไปโชว์ให้เขาดูครับ
นี่กำลังจะเดินไป Hi, we have order? DoorDash, I think.
Not quite. People, not quite. About maybe about 5 minutes.
Okay, thank you. ประมาณ5 นาทีครับ ร้านจีนเยอะมาก อันนี้เป็นน่าจะเป็นไชน่าทาวน์ร้านจีนเยอะหมดเลย เยอะหมดเลย ใส่ถุง โอเค ล้างมือ บายกี่นาที ระยะเวลาไปส่ง 11 นาทีนะครับ ออเดอร์นี้เท่าไหร่ 7 เหรียญ
ตอนนี้ 8.25 ครับ
อ๋อ 8.25 โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ แต่หาเจ้าของไม่เจอ
เออ
หาคนรับไม่เจอ
ต้องนะครับ พูดได้ถูกต้องครับ
เขาบอกว่า 365 ก็ 365 อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันเป็น Studio One Art Center. Not sure what it said. Maybe that one, the green shirt.
No.
Hello.
I was gonna say, can I give you $5 to run to the gas station to get me a soda? I just want a soda. You can keep the five.
Okay. Where's the gas station?
Right around the corner. You know, it just a soda from someplace close by.
Okay.
ตอนนี้ภารกิจใหม่ซื้อโซดาให้นะครับระวังรถขวามือคือเราต้องซื้อโซดานะครับ
เข้าไปได้ตีเข้าไปปะ
ภารกิจใหม่ซื้อโซดานะครับ
เข้าไปซื้อโซดาโค้กอะอะไรโค้ก
ครับอย่างนี้ก็มี ซื้อโค้ก <laughs> นอกรอบครับ <laughs> เป็นออฟไลน์เป็นการรับออฟไลน์
ออฟไลน์ออฟไลน์เว้ย
<laughs> เป็นการรับออฟไลน์นะครับ ซื้อโซดาให้ลูกค้า คือรับนอกรอบนะครับ <laughs> ก็ได้มาเพิ่มอีก5 บาทนะครับ ภารกิจซื้อโค้ก5 บาท ก็ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2:52นะครับ นั่นแหละ
ทั้งหมด
เดี๋ยวเราจะไปหา
40 เหรียญนะครับวันนี้ยังได้ตอน
40 เหรียญใช่ไหมบวกเงินสดยัง
ก็45
45
ในเวลาเท่าไหร่2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง
เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ Uber อันแรก Uber ได้เท่าไหร่ 7.98 นะครับ Uber 7.98 and then DoorDash
32
32.75 แล้วเราก็มีออฟไลน์5 เหรียญนะครับ แล้วก็ยอดก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าที่เห็น เดี๋ยวขึ้นให้